สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้พาคณะสื่อมวลชนและเครือข่าย จากสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย สมาคมสื่อช่อสะอาด สมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด สมาคม เครือข่ายหมออนามัยวิชาการและภาคีเครือข่าย จังหวัดภาคกลางกว่า 100 คน เดินทางศึกษาดูงานพื้นที่ต้นแบบชุมชนปลอดภัยเทศบาลตำบลตลาดเกียบ เรียนรู้ผลงานความสำเร็จที่ได้รับรางวัลชุมชนปลอดภัยระดับ 2 ของประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการประชุมขับเคลื่อนสื่อสารประชาสัมพันธ์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อสร้างความร่วมมือสื่อสารประชาสัมพันธ์ โดยมีนายวิชัยไวยทิ นายกเทศมนตรีตำบลตลาดเกียบ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และคณะให้การต้อนรับ พร้อมนำเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์นิทรรศการแสดงผลงานชุมชนปลอดภัย โดยหลักการทำงานของที่นี่ต้องครบทุกมิติ ได้แก่ความปลอดภัยด้านอาคารสถานที่ การเดินทางปลอดภัย ผลิตภัณฑ์และอาหารปลอดภัย กิจกรรมการเรียนรู้ด้านความปลอดภัย เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน และป้องกันภัยจากบุคคลภายนอก ส่วนการทำงานลดอุบัติเหตุทางถนนยังคงเน้นการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัยในการเดินทาง การใช้ยานพาหนะ เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยและเกิดความยั่งยืนจนกลายเป็นวัฒนธรรมชุมชน
คือนโยบายของเราเนี่ยนะครับนะเราเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชน นะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตำบลตลาดเกียบและก็ตำบลใกล้เคียง โดยเฉพาะตำบลตลาดเกียบของเราเนี่ยนะครับนะผมเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารเนี่ยผมจะต้องมองความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนของผมนะครับตั้งแต่แรกเกิด นะยัน วัยรุ่นมาเข้าสู่วัยกลางคนจนถึงวัยชรา ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยนะมันมีหลาย กิริยาบถ นะแต่เป็นเรื่องถนนหนทางก็ดีนะครับความปลอดภัยในทรัพย์สินความปลอดภัยในการดำรงชีพนะในบ้านเรือนซึ่งตรงนี้ผมให้ความสำคัญว่าถ้า พี่น้องประชาชนในตำบลผมมีความสุขเนี่ย นะ มันก็ต้องมาจากสาเหตุตรงนี้ถ้าเราดูแลเขาทั่วถึง นะครับก็จะทำให้พี่น้องผมมีความสุข ก่อนอื่นเนี่ยนะทางท้องถิ่นเองนะครับต้อง ในเรื่อง ความสะดวกสบาย ความสะดวกสบายในที่นี้หมายความว่าถนนหนทางนะครับพอมีความเจริญเนี่ยเราต้องมองว่าตรงไหนมีจุดเสี่ยง นะโดยเฉพาะ ที่เป็นทางโค้งที่มืด นะที่ประชาชนนะครับ มองข้าม นะ โดยเฉพาะคิดว่าเส้นนี้ไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะอย่างเงี้ยนะเราเองเนี่ยในฐานะเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเราต้องดูทั้งหมด ดูแล้วการดูของเรานี่ก็ต้องมีการประชุม นะเรามีทีมงานผู้ใหญ่บ้านกำนันสทนะครับนำจุดต่างๆพวกนี้มาวิเคราะห์ พอวิเคราะห์เสร็จท่านต้องการอะไร ไฟ ถนนลูกระนาด เส้นชะลอกล้อง นะครับพวกนี้นะครับเราถือว่าเราต้องรีบดำเนินการให้กับชุมชนเราผมเองนะทำคนเดียวไม่ได้ถ้างานนี้จะประสบความสำเร็จนะก็ต้องอาศัยนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ เด็กรุ่นใหม่ นะให้มาช่วยกันนะครับสร้างสรรค์นะครับเขตในพื้นที่ตำบลเรา นะครับให้มีความสุขครับตรงนี้ก็ถือว่าผมฝากความห่วงใยถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลตลาดเกรียบครับ
ชุมชนปลอดภัยตลาดเกียบประสบความสำเร็จได้โดยอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆในชุมชน เปิดรับฟังความคิดเห็นและภาคีเครือข่ายในชุมชนนั้นเข้มแข็ง
ว่าคนที่เสียใจไม่ใช่ตัวเองเท่านั้น แต่คนที่อยู่ข้างหลังต่างหากพ่อแม่กว่าจะเลี้ยงโตมาถึงขนาดนี้นะคะ แล้วเรามาแว้นแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็เกิดการสูญเสียไม่พิการก็เสียชีวิตนะคะ อันนี้เราสร้างความตระหนักให้กับคนในชุมชน
นอกจากนี้ความเข้มแข็งของฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชนก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคอยดูแลลูกบ้านให้มีความปลอดภัย
ก็เรา ก็คอยตักเตือนลูกหลาน เรื่องการขับรถค่ะแล้วก็ เราจะมีจุดบางทีเราก็จะตั้งจุดตรวจความ ด่านชุมชนค่ะกลางคืนเราก็จะดูแลตักเตือนว่าไม่ให้ขับรถไว ขับให้ใส่หมวกกันน็อกออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำงานเป็นทีมเราร่วมกันทั้งอสม.ทั้งท้องถิ่น ท้องที่เราจะทำงานร่วมกันอสม.เราจะทำอะไรเราก็จะมีการประชุม ว่ารับความคิดเห็นของแต่ละหน่วยงานว่าใครมีปัญหาตรงไหนเราก็จะลงไปแก้ตรงนั้น พร้อมๆกัน
จากความร่วมมือดังกล่าวส่งผลให้เทศบาลตำบลตลาดเกรียบอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับการรับรองจากศูนย์รับรองมาตรฐานชุมชนปลอดภัยในระดับสากลหรือ ISCCC ให้เป็นชุมชนปลอดภัยระดับโลกเมื่อปีพ.ศ. 2554 เป็นลำดับที่ 229 ของประชาคมโลกและเป็นลำดับที่ 2 ของประเทศไทยที่มีการป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างเป็นรูปธรรม